โอเคครับผมสวัสดีครับจัดขายเรามาเล่นมีดถอดของจำกัด อะไรนะ ของวิ่งไม่เกินสิบเนาะ อุ้ยฟันทีเดียวตายเหรอ จริงเหรอขวานนั่นนะ หัวแตกพอดี โอ้ยเจ้า โอ้ยตกใจมาผมเอาอิฐมาเล่น เอ้ยไม่โดนเนี่ยวะ เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว เกิดเราเกิดเราเกิดเรา โอ้โหนี่มันฟันยากกว่าน้อยหินเนี่ยอิฐเนี่ยฟันโคตรยากเลยอยู่ในเกิดเราในเกิดเรา เออเอาเร็วเร็ว โอ้สามทีถึงตายชิบหาย โอ้โห อิฐมันใช้ใช้อะไรได้วะเนี่ยชิบหายเหมือนใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้เลย เฮ้ยฟันไม่ตายได้ทีเดียวอ้าวได้เฉย What the fuck เลือดน้อยพอดี ไหนขอดูนี่ดิ มันดีขนาดนั้นเลยวะ เอ้ากูฟันไม่โดน เอ้าไม่โดนเนี้ย สวยจ้า ไหนวะ เอ้าโอ้โหโคตรช้า ไม่ใช่ทางเราเลยพี่เนี่ย เออ เกิดเราเกิดเราเกิดเรา อยู่ในเกิดเราเนี่ย โอ้โหไม่โดนเลย เออ เออสวย ไปเราคลิกรัวๆแล้ว คลิกรัวๆแล้วกูไม่สนใจแล้วนะ เออสวยครับ เอ้ยไม่โดนได้ไงวะเนี่ยงงจังหวะแม่งที่หายเลย งงจังหวะโคตร สรุปว่าอิฐมันใช้ได้จริงวะ <laughs> อิฐมันเหมือนใช้ไม่ได้ โอ้โห ขวานยังพอไอ้ถอนยังพอได้ แต่ก็ไม่ตายดิเฮ้ยทำไมกูฟันกันไม่ตายทำไมกันฟันกูทีเดียวตายวะงง เฮ้ย เออต้องงี้ ดูว่าจะไม่โดนซะแล้ว ไม่โดนเดียววะเนี่ย โอ้ วงนี้มันวงอะไรกัน โอ้ยเด็กช่างตีกัน ตำรวจสวัสดีกันเนี่ย โอ้โหโอ้โหแล้วได้เฉย หนัวจัดหนัวจัด เอาไม่โดนเหรอ สวย เกิดเราจ้าเจ็บแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วฟันเลยเออ กูฟันไม่ถูกอะแบงค์ยากที่ผายเลยงงจัด เออ โอ้ย โอ้ย ไวจัด เอ้ยเอ้ย เราจะแพ้แล้ว <laughs> โอ้เวลาตั้งเยอะนะ <laughs> What the fuck มาครับลุยกันต่อ เอาระบบเดินยิง <laughs> เราก็เดินยิงซะเลย โอ้ยโดนมีดเลย โอ้โหเขามีดแล้ว อ่า โอ้โห โอ้โหระเบิด ไปละ โอ้โหแม่งอยู่ แม่งอยู่อยู่ขวาหน้าเนี่ย ขวาหน้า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  ขวาหน้าขวาหน้า ไปเรานอนแล้วนอนยิง หมดในความทรมาน ขวาหน้าขวาหน้า ยิงหัวไปทีเฮ้ยเหมือนข้างขวาเปลี่ยนลูกขวาเปลี่ยนลูกขวาเปลี่ยนลูก โอ้ยข้างบนยิงข้างบนยิงข้างบนยิง <laughs> สิบสามนัด ขวาหน้าขวาหน้า
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตโอ้โอ๊ต
โอ้โหโดด โดดขึ้นยังไงวะเมื่อกี้
อ้าว
มาระดัก
โอ้
มุมอร่อย <laughs> มุมอร่อย
ผมอร่อย
<laughs>
อร่อยแล้วกัน
มาครับ
โอ้โอ้
ดักแบบกินเกียน
วิว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยนะ ช่วยหน่อย
อ่ะพี่เก็บมาล่วงเรียบร้อย
โอ้ย
อ้าว
เจอเขานอนคืน
นู่นก็มุมอร่อยนี่ก็มุมอร่อย ที่หายแล้ว เราคนเราแค่นี้
<laughs> ขวาชิดขวาชิด โอ้ <laughs> ไม่ครับ
อย่า
อ่า คิดว่าไม่โดดเลยนะเมื่อกี้
อย่าทำผมร้อน เป็นไง มาแล้วมาแล้ว
<laughs> กองทัพเลยวะเนี่ย <laughs> ไปพวกเรา สู้ๆ <laughs> ไปดิ เดี๋ยวไปช่วยฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งฝั่งนี้มันจะหนัก เอาดิ อ่า นี่ไงทำงี้ล่ะทำงี้ล่ะ โอ้ เข้าหัว ขวามาปะขวามาปะไม่รู้ดิงงๆเลยครับ ฮ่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 
อืม
โอ้โหย จูกันดีจัด
บอดคน
จะสแวปเป็นสไนเหรอหืมหืม
บอดปาก โอ้ย สะดุด
เออ
อ่าโอเคเห็นแล้วนะพี่พี่
ไปไปเราเราไปช่วยฝั่งขวาครับ
เราได้
ขวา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  เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อ่า
ขวาขวาชิดขวาชิด ขวาชิดขวาชิด นัวจัด
ไปไป เกียร์นะทุก
<laughs>
ทำไมดูทำร้าย
สวยสวยครับสวยครับ <laughs> เคสผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะถ้าชอบเลยกดไลค์กด subscribe ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ <laughs>